เฮ้ย ฮ่าโดนหลอกแล้วสมหน้า
นี่ฉันไม่ตลกด้วยนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมก็ไม่ตลกเหมือนกันแหละ
เฮ้ยที่รัก เลิกเล่นได้แล้วฉันไปทำงานก่อนนะ
เออรีบไปเถอะ
เมียคุณไปแล้วเหรอคะ
ใช่มันไปทำงานละ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ดิ
กุญแจอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไง รองเท้าของใครอ่ะ ไม่ใช่ของฉันด้วยนี่ หรือว่า ไอ้เนท มึงพาใครเข้าบ้านอ่ะ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ก็ฉันเห็นรองเท้าผู้หญิงอยู่หน้าห้องไง
ไหนรองเท้าไหน
ก็รองเท้าส้นสูงอ่ะมันไม่ใช่ของฉัน
ไหนวะรองเท้าผู้หญิงอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่คุณประสาทปะวะ
แต่ฉันเห็น เนท ฉันขอโทษนะ
เออ ผมไม่ใช่คุณนะที่จะนอกใจหรือรักใครง่ายๆถ้าผมไม่รักคุณผมไม่ทนอยู่แบบนี้หรอก นิว
เนท เนท เนทฟังเราก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าใจเราผิดนะเราสองคนอะเป็นเพื่อนกัน ใช่ไหม ใช่ไหม
เพื่อน แล้วถ้าผมมีเพื่อนผู้หญิง แล้วคุณเห็นว่าผมยืนจูบกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ย ยังคิดว่าแค่เพื่อนอยู่ปะ
เนทเราขอโทษนะเราจะไม่ทำอีกแล้วนะเนทนะเนทเราขอโทษนะเนทนะ ไม่ถึง
วันนี้คุณอยากไปไหนล่ะครับ
ตัวเองเขาอยากไปช้อปปิ้งอ่ะ
ได้สิคะ